มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาพ้อกับบาลัดอีกคือเก่า มาครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> กินตำทะเลเด้อพี่น้อง ไอ้ โอ้ สดๆ ร้านเก่าเจ้าเดิมพี่น้องเอ้ย ปกติบาลัดก็บ่ได้ถ่าย มีแต่สาวขอบถ่าย ลงช่องบอกสาวขอบ เอา มื้อนี้เดี๋ยวบาลัดถ่ายลงช่องบาลัดเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ร้านนี้แซ่บๆ เด้อ อยู่นี่แหละ บ่อนบาลัดทำงานนี่แหละ ซอยวัดกอด วัดเกาะ บ่ผิด แม่ค้าใจดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มากอะ มีร้านเดียว แซ่บๆ เลย มา กินนำบาลัดเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนะครับ กุ้งสดๆ แซ่บ ได้ หลายอย่าง มีปลาหมอก ปลาหมึก ปลาหมึก ครับ
กินแซ่บๆ เลยค่ะ
อร่อยมาก
ขนมจีนแซ่บๆ
แซ่บๆ เลย น้ำ ครับ ยอด ปกติกินแต่ก้อย เปลี่ยนแนวอะนะ คืออยากกินส้มตำ เลยกินแต่ส้มตำเอา สุดยอด สะใจเลยพี่น้อง น้ำปลาร้าอร่อย ยอดเลย ใช่ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย น่าจะมีข้าวเหนียว ลืมซื้อข้าวเหนียว ครับ ยอด
เมนูไก่ ไก่อบข้าวเหนียวจ้ะ
ยอดพี่น้องเอ้ย ทีนี้แต่ขาดข้าวเหนียว ลืม คือโดนข้าวเหนียวย่าง ที่ไหนได้ข้าวเหนียวหมด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามบาลันเด้อครับ ขอบคุณครับ